อบรรดาท่านทั้งหลายตั้งใจฟังคำแนะนำแต่ว่าวันนี้อาจจะใช้เวลามากกว่านิดหนึ่งบางทีจะเป็นหนึ่งหน้าของฮัะเศษเพราะว่ามีท้าบทใหม่เข้ามาด้วย <c oughs> เป็นนั้นว่าการเจริญเรรรมฐา,านทุกแบบ ขอทุกท่านจงตั้งใจทำตนให้เขา้าถึงความเป็นพระอริยเจ้าเพื่อยาสัตว์ว่กวาการปฏิบัติโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่สุดสมณเณรที่บทในพระพุทธศาสนาอยาสัตว่าบวบุตรทว่าข่าสัตว์บวบนั่นก็หมายถึงว่าเราเอาเงินมาซื้อนรกกัน เลยพ่ออย่างยิ่งปีสุสมณนใหม่หรือเก่าเก่าก็ไม่แน่นักก่อนที่จะฉันอาหารขอให้พิจารณาเป็นอาเรปฏิปุระสัญญาเสียก่อนขพอนี้สำคัญมากเพราะว่าถ้าไม่พิจารณาเป็นอาหเรปฏิปุระสัญญาตกนรกแน่ คำว่าการที Guys, ่จรนาเป็นอาหารีบริกรและสัญญาีนก็หมายถึงว่าเวลาที่เราจะฉันอาหารยังอย่าคิดถึงรสอาหารเป็นเรื่องสําคัญอย่าติดในรสอาหารอย่าติดในสีอย่าติดในกลิ่นแล้วก็การฉันอาหารก็จงอย่าคิดว่าเราจะกินเพื่อความอ้วนทีของไส เราจะกินผิวพรรดีเป็นปัจจัยให้เกิดกิเลสจงพิจารณาว่าการฉันอาหารคราวนี้เราจะฉันเพื่อทรงชีวิตอยู่เท่านั้นแต่การชีวิตที่ทรงอยู่นี่เราจะทรงอยู่เพื่อปฏิบัติความดีความดีที่เราจะเพืปฏิบัตินั่นก็คือศีลบริสุทธิส์สมาธิตั้งมัน่น วีปรัสนายานแจ่มใสนั่นไปบอกให้เาเน้นตา้พระเพียบเดียวจัดสิเกวันนี้เยครับเดี๋ยวเดี๋ยวสิเพวันนี้เป็นเรื่องการฉันอาหานี่ยาอยากี่เป็นสำคัญนะที่สมใหมระวังคดี ตอนเชื่อันยังคิดนึกว่าอาหารทุกอย่างที่เป็นเพืนนเนเน่ยคนดีเป็นเลือัตว์คนดีมีพื้นฐานมาจากความสกปรกแนะร่างกายเราทั้งร่างกายก็เป็นพื้นฐานของความสกปรกเมื่อเรากินของสกปรกเข้าไปร่างกายของเราก็าสกปรก รวมความร่างกายของเราคนดีร่างกายของคนอื่นคนดีเป็มบริการสุขบลงไม่เจียวขอสอาดอันนี้การพิจารณาอาหารปฏิโกสนิยามเป็นพื้นฐานของพระอนาคามีแต่ไดว่าพระทุกองค์เนนทุกองค์ถ้าไม่พิจารณาก่อนกินเข้าไปตกในรกกันแน่ก็รวมความว่าอย่าลืมเป็นลาชันอาหาร แลราการอีสองเวลาที่จะเดินไปเดินมาและเดินเิ็บาแค่เดินนนฟางสำรวมแค่เทบาสายตาชั่วแอกหนึ่งหมายความวัดจากเท้าราไปประมาณสี่ศอกมันจะเห็นคนดีคือเห็นไกลพอสมควครไกลพอสมควรไม่เดี๋ยวหน้าเลี้ยวซ้ายแลกขวา แนตัวเวลารับเกิดมีรื่บาดเจ็บรับไอควาเครพบในการสวมอยมาที่เคยเคราะห์ว่าที่ไปเคราะห์ว่าไม่ใช้ถ้ายังละนิสัยเคราะห์ว่าไม่ได้ปฏิบัติไม่ได้ก็สิกไปเสียนี่ฉะนั้นก็จะตงนรกไปเพราะว่าเป็นการทำลายพระศาสนาในรายการอีกระการหนึ่งที่สุใหม่ที่เข้ามาใหม่พิ่งทราบ ว่าที่วัดนี้ก็ห้ามเขาเข้าไปคุยห้องของคนอื่นนะตุระเบียบก็รู้กันแล้วอยาา่าฝ่าฝืนถ้าเราคิดว่าหมดคนไม่ไหวก็สิกไปอย่ามาอยู่ให้มันหนักกัศาสนาเป็นอะไรว่าการหมดเราบวดเพื่อศีลสมาธิปัญญาไม่ใช่บมดเพื่อตามประพณีนิยม ที่นี่ไม่ต้องการคนที่บวชตามประเพณีนิยมเพื่อการบวชตามประเพณีนิยมนี้คือการบวชเพื่อทำลายพระศาสนาฉะนั้นถ้าใะชั่วก็ไปชั่วในฐานะเป็นเทววัตรายา,า,าว่ากาสาวพัของพระเจ้าไปชั่วด้วยต่อไปก็ขอทุกท่านตอนจริงพระที่เป็นเจ้าของถิ่นนี้ ก็ควรจะฝึกกรรมฐานให้ได้เสมออยคนอื่นคนอื่นที่ร็้มมาในคำดีันทีร่กมมาวันเดียวเขาก็ฝึกได้มโนยิคิซึ่งเป็นกรรมฐานที่มีความสําคัญถ้าบทที่นี่้เร้แล้วว่าเป็นสน,นักกรรมฐานแต่ถ้าเราเป็นยาของบ้านให้บวทอยู่ถึงสองสามเดือนไม่ได้ แต่ชาวบ้านก็มาวันเดียวได้ก็ลองเปรียบเทียบความดีกับความชั่วของจิตขอเราดูว่าเรามันดีว่าเรามันชั่วนี่ขอทุกองค์จงคิดว่าการบวชเข้ามาในพุทธศาสนาเราต้องการศีลบริสุทธิ์สมาธิตงมันวี่บัณฑญางแจ่มใส นี่เป็นหลักกายพนักงานบวชทั้งหมดนักการบวชทั้งหมดถ้าขาดบกต้องอย่างใดอย่างหนึ่งมันหมายถึงว่าใบภูมเป็นที่ไปทีนี้ต่อไปก็จะขอพูดถึงแนวทางปฏิบัติสำหรับข่้นผู้เก่าผู้ดีผู้ใหม่ก็ดีการที่ปฏิบัติธรรมนี้มันมีอุปสรรค คำเม้าประสักเ็หมายความว่าถ้าจิตเราไม่เขาเ้าถิชงฌานจิตเป็นกรรยากวเข้าสูค่ความเป็นชานนิวนนรณเดรรโกนบางทีสิ่งที่เราไม่คิดมันก็คิดขึ้นมาตอนนี้เมื่อจิตขอเราเข้าทิ้งูนยิงฌานละเอียดสมมติว่าทุกท่านได้พิเตอร์ได้มนโนยิธิ ทุกท่านที่ได้มโนยิธินี่เขาถือว่าเป็นชาละเอียดชาที่เพิ่งได้คือการเคลื่อนไปก็คือชาสีชาสีมีสองระดับหยาบก,กับละเอียดถ้าละเอียดก็หมายความว่ากายเคลื่อนไปมีกายคล่องตัวดีวันนั้นเป็นชาสีละเอียดถ้าวันไหนมันฟิดวันนั้นก็เป็นชาสีหยา ถ้าว่าวันไหนไปไม่ได้เลยก็แสดงว่าวันนั้นจิตเข้าไม่ถึงฌานสี่ <c oughs> ถ้าว่าวันไหนจิตเข้าไม่ถึงฌานสี่ก็มีวิธีแก้มันไปไม่ได้เราก็ไม่ไปเราไม่ไปเราทำยังไงเราก็นั่งพิจารณาตัดก,กันห้าตามอารมณ์ที่เรามีความเข้าใจคือคล่องในรมไหนก็ตัดในรมนั้น ถ้าตายขั้นห้าไปไม่ไหวก็จับลมให้ใจเข้าออกแล้วก็ภาวนาไปเฉยๆทำจิตสุข้สบายคิดว่าได้เท่าไรเอาเท่านั้นเพราะว่าถ้าทำอย่างนี้ดีไม่ดีก็เดี๋ยวมันก็ไปอันนี้เป็นการแก้นะแก้อารมณ์ที่เราเข้าถึงเรียกว่าเราใช้มโนยิทธิได้เล่องตัว แต่บางวันไม่เกิดไม่คลองขึ้นมาใ่การไม่คล่องเกิดขึ้นทางทางที่ดีก็ควรจะพิจารณาว่าตั้งแต่เชา้าถึงตอนที่เราจะทำมันมีอารมณ์ตอนไหนบ้างที่ขัดต่อทำสอนพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัพพุติเจ้าถ้ารู้เราไม่ขัดก็หาทางปวิการพิจารณาไต่กันห้า เอ้ท่าทางที่ดีถ้าวันไหนมันไม่คล่องถ้าวันไหนคล่องดีก็เ,เริ่มปับ๊บจิตก็เคลื่อนทุกทันทีนี่เราปล่อยวันนั้นเป็นวันฌานละเอียดดีแล้วสีดีั้งสมาธิดีทั้งปัญญาแต่วันวันจับคารมันตื้อถ้ามันตื้อลงมาก็ปล่อยอารมณ์ทั้งหมดถ้าตจิตนันพยายามคิดจะใช้วิปัสสนาญยายคือตัดกันห้าก็ตัดกันห้า อ้าจิตมันไม่พอใจในการปัดขันธ์าก็ใช้กำหนดรู้ลมให้ใจเขาออกแลวกวานนา้วก็ภาวนาเฉยๆโดยที่ไม่คิดถึงอะไรทั้งหมดหมายความให้รักษาลมธรรมดารรมดาไม่คิดถึงอะไรทุกอย่างที้จุดหนึ่งนะไอ้จุดหนึ่งที่มันเป็นจุดที่แปลกที่สุด คือว่าทั้งผมทั้งคนอื่นก็ดโดนมาแล้วทั้งนั้นนั่นก็คือไอวีข้าวตัวแบบนั้นทิดเข้าเข้าออกก็ออกไปนี่มาแรงเข้คาคือว่ามันมีอารมณ์นหนึ่งคืออารมณ์ของกิเลสอันนี้ทุกท่านอาจจะเมื่อ,อทุกท่านอาจจะโดนระหว่างท่านจะไม่โดนนะมันมีอารมณ์เบื่อพิเศษ คือว่าอารมณ์เบื่อพิเศษเนี่ยบางทีเราภาวนาภาวนาไปพิจารณาไปใจสบายบ่าบางครั้งมันนึกจะด่าพระพุทธเจ้าเสียก็มีอยากจะคิดทำลายพระวินัยเสียก็มีถ้ารงอย่างนี้เกิดขึ้นนะจะต้งองทราบว่าจิตของท่านตอนนั้นกำลังจะตัดกิเลสละเอียด เมื่อถ้าจิตมันจะตักกิเลสละเอียดเขาเรียกกันว่ากิเลสสมานมันจะเข้ามาสิงจิตตอนนี้ไอ้ที่จิตมันที่มีอารมณ์ขี่อย่างนั้นมันเป็นกิเลสสมานมันก็จะมีความมัวไปในบางขณะแล้วก็ในบางขณะที่เรามีความแจ่มใสขึ้นเราก็มานั่งปรงใจว่านี่เราจะค้ายกิเลสสมานได้ออยังไง เราจ์ยกต้นขึ้นจากน้ำเราเป็นครวัามันก็มีผวามมามันก็มน้ำไม้สดที่แช่อยู่ในน้ำด้วยที่แช่ในเปลือกตมด้วยคือกีเลสเวลานี้เราเป็นพระก็เหมือนกับไม้สดที่ยกขึ้นมาจะเปลือกตมแล้วก็น้ำเอามาวางไปบนบกมันรอเวลาที่จะแห้งไปทีละน้อยๆเท่านั้น อันนี้เราต้องมาตัดสินใจว่ากิเลสกับเทวมันมีสำหรับเราแล้วก็มีสำหรับคนอื่นด้วยตัวอย่างในพระพุทธศาสนาก็มีสารุสมะเณรเป็นตัวอย่างสารุสมะมณรที่มีสภาพแบบนี้บทในสมัยพระพุทธเจ้าก็อยากจะสิกิสมัยกันในที่สุดมานดาของท่านจึงเป็นนางว่าในอดีตมานดาในอดีตก็มาเตลียน เกิดความรู้สึกเท่ากับใจเส้นใหม่เได้ขึ้นที่อความต้องการในการมาทนทนานก็ดีในโลภะความโลภก็ดีในความโกรธก็ดีใน้ความหลงก็ดีมันเป็นของเลวไม่ดีสําหรับเราฉะนั้นบารดาของเรามาเตืียนซึ่งเป็นเทวดาถยุกย่งองสงเสริมอาการบทเป็นของดี เราก็จะขอพฤุทฤฤธปฏิบัติในสมัยจันทร์ต่อไปโดยไม่มีความอะไัยในทุกเสียงทุกอย่างภายนอกทั้งหมดเป็นร่างกายเขาคนเองคนดีว่าถักท่าคนดีไม่เกิมศาสนาแนะม้แต่ร่างกายตัวเองคนดีก็ไม่ต้องการในที่สุดให้นก็เป็นนา,ารยยายะ์ในช่วงของอายุเจ็ดปีเท่านั้นเพราะว่าไม่กี่วันท่านก็เป็นอารหารัณ์ นี the mart, the ground, so. pues, so ่ขาบรรดาท่านหลายที่มเอิญมีกำลังใจสูงและก็ถูกกิเลสประเภทนี้รบกวนจนทราบว่านั่นเรากำลังจะตัดกิเลสโดยละเอียดแต่ว่ากิเลสมันไน่เข้ามาสิงใจเราทำให้เราเกิดความท้อบอยอย่างสานุสมนเลนอยากจะสิกแต่ในยิสุดไม่สึกตัดสินใจว่าชีวิตเกิดมาเพื่อตาย เราเป็นพระเป็นเลนเราก็ตายเราเป็นฆราวาสเราอดตายแต่ว่าถ้าตายอย่างพระอย่างเลนเป็นผู้ทรงศีลทรงสมาธิทรงประสิน,นายานเราอย่างน้อยเราเป็นตัวดก็ได้เป็นคงคนได้โดยไม่ใชนดกับฝ่ายนไี่ขอบรรดาท่านหลายที่อาจจะพบกำลังใจแบบนี้ก็บ,บ้าง อย่างคุณอรุณไพศาลิที่จะมาบทวันที่9นี่ก็เคยโดนอาการแบบนี้มาเหมือนกันผมก็โดนมาแต่ว่าไม่มีใครเ้าบอกก็ต้องต่อสู้ด้วยตนเองพวกคุณจะรู้สึกว่ามีกำลัตอนนี้ไปก็ขอพูดกันพูดกับไคว่าทุกท่านถ้าหากว่าตั้งใจคิดไว้ให้กำลังใจมันในลงแจงไสเป็นปกติอยู่เสมอ จงคิดไว้เสมอว่า,วาชีวิตเราเกิดมาเพื่อตายแล้วความตายไม่มีนิมิตไม่มีตัองหมายมันอาจจะตายที่เวลานี้เดี๋ยวนี้ก็ได้ความตายถือว,ว่าเป็นเรื่องปกติธรรมดาของร่างกายที่หันห้าถ้ามันจะตายก็เชิน ด้ายการตายของเราเราจะไม่ตายแบบคนโง่เราจะตายแบบคนฉลาดนั่นก็คือหนึ่งเราจะขอยึดคุณของพระผู้เดชยาวคุณว่าธรรมคุณของอริยสงฆ์ในใจนักเกิดที่ถึงตามที่เราพูดว่าพุทธังสันังกัจฉามิธรรมังสันังกัจฉามิสังฆังสันังกัจฉามิ ข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าเป็นที่พิงเขาจ้าขอถึงพระธรรมเป็นที่พิงเขาจ้าขอถึงพระสงฆ์เป็นที่พิงนี่เรียกวา่าเป็นผูดถึงศาสนาคมเมืม่อถึงศาสนาคมมันย่อมเป็นปัจจัยเกิดในสวรรค์ได้มีนเหมือนกับมัตตคุณเดลีที่ประมุก ไม่ได้ทำความดีอะไรเลยเพียงแค่นึกถึงความดีของพระเจ้าว็าทำแต่สงพนางอารมณ์ก็ไปสวรรค์ได้แต่ยังดีไม่พอถ้าจะดีพอต้องศัพอบายภูมิเสเเลยไม่ยอมลงนรกเป็ดเผยเจริกายเวทเดชานนั่นก็หมายความว่าเราจะเป็นพระโสดาบนัน อารมณของวัโสดาบันก็กล้าฟรีนิสเ,เราเป็นคนมีศีลบริสุทธิ์เป็นพระดูสีขามทเสียครบถ้วนนันวะกววาดยาสัตว์บวบหรือว่าฟังวินัยทุกวันฟังแล้วก็ตั้งใจจำตั้งใจไปปฏิบัติเพื่อการมีสองทรงกำลังใจไว้เพียงแค่ปฐมฌชานเป็นอย่างต่ำ คำว่าประพุทชายก็คือมีรมทรงตัวอยู่ในไดของกุศลนอกจากนั้นเราก็มีศีลบริสุทธิ์จิตรักอานิพานเป็นาอารมณ์แค่นี้เราโสดาบันจำกันไว้หดีนะว่าเราปฏิบัติเพื่อความเป็นพระอริยเจ้าอย่างน้อยที่สุดเราจะเป็นสโสดาบันให้ได้ พระโสดาบันมีอะไรอันดับแรกที่เราคิดว่าเราจะตายเนี่ยเราจะไม่ยอมลงอาบายภูมิคือจะอเคาเรพหลวพ่อทวเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์จะมีศีลบริสุทธิ์จะมีผลิพานเป็นอารมณ์คำว่ามีผลิพานเป็นอารมณ์ก็หมายความที่เราทําความดีทุกอย่างเราทําเพื่อผลิพานอันนี้เป็นปัจจัยของโสดาบัน แร่ว่าเป็นดีลาของพรโสดาบันความจริงอารมใจของทุกคนถทาตั้งอยู่ระดับเป็นแค่มรโสดาบันความมุ่นวายของจิตมันไม่มีเพราะเนหนึ่งจิตคิดว่าเราจะต้องตายปไปกธรรมดาสองพยายาตายเรจืจยึดคุณพระพุทธเจ้าเพื่อทำตาเรียสงยึดศีลเป็นสรณะที่จริง มีพระนิพพานเป็นที่ไปแล้วจิตก็วางโลกกระทำแปดใการเสียไม่เมาในลาบไม่เสียใจเมื่นลาบเป็นหลายไปไม่เมาในยศในเสียใจม่นยศสลายตัวไปไม่เมาในสุขไม่เกิดความทุกข์มาทุกข์ใจนั่นทุกข์ไม่เกิดขึ้น ไม่วังไว้ในคำนิดพาและก็ไม่ยินดีในการส่เสริญเรื่องความว่าอะไรจะมาท้งเหนือทั้งใต้ก็ตามถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาดูตัวอย่างองค์สมเดจธอสัมมาสัยพุทธเจา้จาเระพุทธเจ้าตอนที่บำเป็น,นบรมีก็โดนกหล,ลังแกล้งจั่วิจทวทัศน์ในอินานาประการ มีชาติหนึ่งที่ท่านถือันติบรรมีขันติวรรมีนี้เราความอดใจอดทนพระเทวทัตเป็นพระราชานิชาทิฏฐิพระพุทธเจ้าเป็นฤาษีใครคนไม่ถามว่าฤาษีมีอะไรดีท่านฤาษีกต็ตอบว่าฉันมีดีคือขันติคือความอดทนแกก็ให้จับฤาษีนอนลง ตัดขาขงซ้ายข้างหนึ่ขาดไปถามว่าโกรธไหมอนเดสีก็บอกไม่โกรธตัดขวางข้างข้างข้าขวางซ้าย้างขาขวาไมข้างนึ่ขาดไปถามว่าโกรธไหมเดสีก็บอกไม่โกรธตัดแขนซ้ายถามว่าโกรธไหมไม่โกรธตัดแขนขวาถาาโกรธไหมไม่โกรธตอทีสุด เนื้อสีคนความปวดไม่ไหวก็ตายนี่เป็นวลาพระพุทธเจ้าตอนมาเป็นบารมีหนักมากแต่ตอนมาเป็นพระพุทธเจ้าแล้วก็ยิ่งหนักใหญ่ไปที่ไหนสูดดาที่นั่นไปสูดไหนสูดว่าที่นั่นผูกใจแกล้งที่นั่นพระพุทธเจ้าก็ทรงเฉยอันนี้ที่พูดอย่างนี้ก็คิดว่าให้เราเนี่ยถ้าบังเอิญกระทบกระทั่งอารมณ,ณ์ที่ไม่ถูกใจเขา เราก็ถือว่านี่เป็นเรื่องธรรมดาของการมีกันห้าคือร่างกายจิตใจเราจะดีขนัดไหนก็ตามคนอื่นก็อาจจะไม่เห็นว่าเราดีก็ช่างเขาเถอะเขาอยากจะด่าก็ด่าเขาอยากจะว่าก็ว่าเขาอยากจะดิ้นทายก็ดิ้นทาก็ขปล่อยเขาทําใจเป็นสุดคิดมั่นใจในความดีว่าเวลานี้เราทรงความเป็นโะโสดามัน ใครจะว่ายัางไงยังไงเราก็เป็นพระโสดาบันเอาโสดาบันเป็นยังไงหนึง่งเราไม่ลืงความตายไอ้คนยันด่าเราคนด่ามไม่นานหรอกรรมาติาเราตา,ายเราก็ม,มาได้ยินวันนี้สุดเราก็ยังมีพระพุทธธรรมประสงค์เป็นที่พึ่งเรามีศีลบริสุทธิ์เรามีพระนิพพานเป็นอามณ์ภูมิใจในความดีในความเป็นพระอริยเจ้าของเรา ให้จิตมันมีความเป็นสุขจิตมีอารมณ์ชุ่มชื่นอย่าลืมว่าถ้าจิตเขาถึงความเป็นะอรียเจาการืีตัวืีตนือเราตีเขาไม่มีเว้นแต่ว่าถ้าเขาชั่วเราไม่ชั่วตามเขานั้นนี่เป็นลมใจนะก็คิดว่าบรรดาท่านที่ปฏิบัติทั้งหลายเป็นคนเก่าอาจจะทรงได้ดีแล้ว ตอนนี้ไปก็ขอนี้แนะนำวิธีปฏิบัติสำหรับบรรดาท่านบริษัทใหม่เรียกว่าใหม่พระเจ้าข,ของธบลเบี่ยขอเตือนอีกครั้งนะว่าอย่าปล่อยให้ของดีที่เรามีอยู่ที่วัดของเราให้คนอื่น้าไปมีท้าไปเป็นเกือบหมื่นคนแล้วนะเพียงแค่ชั่วเดือนธันวาคมเนนะี่ยเจ้าของตําบลเนนะี่ยอย่าอย่าอย่าเรียกว่าอย่าทำให อยากอย่าเสียทีเขารักษากำลังใจสบายพิธีปฏิบัติทำยังไงพยายามฝึกใจกำหนดรู้ลมให้ใจเขาออกภาวนาวนามะพะทะเวลาให้ใจเข้านิวรณะมะเวลาให้ใจออกนิวรพะทะอันนี้ทั้งเก่าทั้งใหม่ควรจะทำ และเวลาที่ภาวนานทำใจสบสบายบางครั้งแต่หากว่าท่านหังหลายที่ได้แล้วอยากจะไปให้มันเร็วก็ได้ไปช้าก็ได้ถ้าจะไปเร็วก็รวบรวมกำลังใจทันทีโดยไม่สนใจไม่ตรไมหใจเขาออกจิตจาับจดแล้วพุ่งเข้าไปโสโปู่นิพพานสำหรับท่านผู้ปฏิบัติใหม่ พยายามนึกทั้งลงไม่ใจเขาออกกับคำภาวนาหนะรือว่าอยาามคำว่ามสมาธิเนี่ยจำไม่ดีนโรงการตั้งใจเท่านั้นเองอย่าไปนึกว่าสมาธิทำไปแล้วมันจะต้องไม่ได้ยินอะไรทั้งหมดไม่ใช่อย่างนั้นไอ้ไม่ได้ยินไม่ได้ยินอะไรทั้งหมดเนี่ยมันเป็นฌานเสียละเอียด ต่ว่าการฝึกมโนยิธิแบบนี้ได้ยินทั้งหมดเพราะการฝึกแบบพิเศษดังนั้นขอทุกท่านตั้งใจภาวนาวนันมะมะปะทะเวลาให้ใจเข้านึกว่กานมะเวลาให้ใจออกนึกว่กาปะทะและเวลาที่กำหนดรู้ลมให้ใจทำใจสบายๆย,ย้่งหนักหน่วงเกินไป กำหนดโู้นลงไม่ใจเขาออกพร้อมในคำภาวนาแบบเป็นสุขที่ว่าอย่ากดอารมณ์ให้เครียดแต่เครียดถ้าเกิงเกินไปมันก็ไม่มีผลเป็นอัตตาในมรรคานิโยกให้เวลาภาวนาไปนึกอยากจะเห็นโน่นนึกอยากจะเห็นนี่นึกอยากจะไปโน่นนึกอยากจะไปนี่มันก็ไม่ได้เป็นการไม่สุขันิการนิยโยต้องมาใช้มัจจิมาปฏิบทา คือท,ทำแบบสบ,บายๆรู้ลมเข้ารู้ลมออกทําจิตทันสุขอันนี้ถ้าถึงเวลาที่ครูผู้สอนเข้าไปแนะนำตอนนั้นขวัญดาจะพุทธบริษัททุกขันให้หยุดภาวนาเสียหยุดกำหนดรู้ลมไมยใจเขาออกคือไม่สนใจกับลมไม่ใจเขาออกด้วยไม่สนใจกับคำภาวนาด้วยทา,างอารมณ์สบาย ฟังเสียงครูผู้สอนแนะนำถ้าคาว่าครูผู้สอนถามไม่เห็นอะไรไหมไม่ใช่อารมณ์เดิมอารมณ์แรกโดยสั้นทายไอ้คำว่าเห็นนี่มันเป็นความรู้สึกเพราะว่าคำว่ามโนโยทิทธินี่แปลว่ามีลิทานใจที่เราไม่ได้ใช้ตาดูเราใช้จิตรู้ที่ว่าเขาถามไม่เห็นพระพุทธเจา้าไหมอารมณ์จิตมันบ้าเห็นก็ตอบมาเห็น ทีแเราถามว่าพระพเทธเจ้าวสีอะไรเห็นใครสีอะไรความรู้สึกมันบอกไว้ยังไงตอบทันทีคนข้างๆเราไม่รู้ว่าเหลืองแต่พวกเราขาวก็กระบอกขาวแย่ไม่เหลืองตามเขาเพราะว่าเรื่องต้นเข้าจุดตอนนี้เป็นเรื่องของทิฏฐิยุฬญามรลมสัมผัส พอคือแห่ตัดกันห้านื่ถึงบารมีพู้ไเจ้าช่วยจิตติดกำลังโค้งติดเข้าไปสู่พระจุลามณีเจดียสถานตอนนี้ถ้าขึ้นจนถึงจุลามณีเพื่อทราบว,ว่าจิตตรงนี้เป็นจิตของฌานสี่และถ้าประกอบการตัดคำห้าในเด็ดขาดติตใจขมันดาแห่งพระธรรมสัจจะมีความรู้สึกสัมผัสกับภาพกัศเจนแจ่มใส เราต่อไปนี้ไปเพระมันดาเป็นพุทธมรรสเป็นหลายท่านทิ่ศึกษามณนรีนมุบาสุขบาสิกาตั้งกายให้ตรงตั้งจิตให้มั่นกำหนดรู้ลงในใจเข้าใจออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามปัญญาใสสำหรับผู้ใหม่เรีเสียงกรี๊ดอย่าเพิ่งลืมตานะเป็นวาระที่ครูเขาแนะนำนะครับไปแนะนำท่านเล่นปฏิบัติได้ไปแนะนำท่านเล่นปฏิบัติได้ ไปแนะนำท่านให้ปฏิบัติได้ไปแนะนำท่านให้ปเนัติ